เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้มาอัปเดตประกันรายได้ยางพาราเฟส 3 ล่าสุดวันนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะได้แล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะประกันรายได้ยางพาราเฟส 3 ล่าสุดวันนี้ธ.ก.ส.เริ่มโอนให้กับเกษตรกรชาวสวนยางแล้วนะคะ ท่านอย่าลืมตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปพร้อมเช็คหลักเกณฑ์เงื่อนไขรายละเอียดได้ในคลิปนะคะและจากกรณีที่มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 3 ใช้วงเงินรวมงบประมาณ 10,065,687,645.28 บาทสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพูสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับกยท.ภายใน 14 มิถุนายน 2564 จำนวน 1,880,458 รายเกษตรกรชาวสวนยางเช็คสิทธิ์ผ่านลิงก์ได้แล้วนะคะลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะ และตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะล่าสุดธ.ก.ส.เริ่มจ่ายเงินตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 3 แก่เจ้าของสวนยางและคนกรีดยางเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านรายได้และบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคายางพาราตกต่ำนะคะอันเนื่องมาจากภาวะเศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยประกันราคายางพาราแผ่นดิบอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมน้ำยางสด 57 บาทต่อกิโลกรัมและยางก้อนถ้วย 23 บาทต่อกิโลกรัมเป้าหมายเกษตรกร 1.88 ล้านรายนะคะวงเงินกว่า 9,700 ล้านบาทโดยโอนเงิน 2 งวดเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงแล้วกว่า 381,000 รายเป็นเงินกว่า 739 ล้านบาทนะคะ ล่าสุดนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.ได้เปิดเผยว่ามติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเสนอโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และมติคณะกรรมการธ.ก.ส.เมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะคะเห็นชอบ ให้ธ.ก.ส.ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 3 เพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางมีรายได้ที่แน่นอนจากการประกันรายได้ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคายางตกต่ำอันเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยจากวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา -19 ปัญหาภัยธรรมชาติ และช่วยสร้างความมั่นคงในอาชีพ สำหรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้นะคะ เกษตรกรชาวสวนยางจะต้องขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท. โดยเป็นการปลูกยางพารา 7 ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้ว รายละไม่เกิน 25 ไร่ กำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ ผลผลิตยางแห้ง DRC 100% จำนวน 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน และผลผลิตยางก้อนถ้วย DRC 50% จำนวน 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ทั้งนี้การยางแห่งประเทศไทยจะทำการตรวจสอบและรับรองสิทธิ์ พร้อมทั้งประมวลผลส่งมายังธ.ก.ส.จะให้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะคะ ซึ่งเงินค่าประกันรายได้ในแต่ละเดือนจะเท่ากับราคายางที่ประกันรายได้ลบราคาอ้างอิงการขาย คูณปริมาณผลผลิตยางตามเนื้อที่กรีดยางนะคะ โดยแบ่งสัดส่วนรายได้หากเจ้าของสวนยางกรีดเอง จะได้รับส่วนต่างประกันรายได้ทั้งจำนวน กรณีจ้างกรีดยาง เจ้าของสวนยางจะได้รับ60%และคนกรีดยางจะได้รับ40%ของรายได้ทั้งหมด โดยมีการประกาศราคากลางอ้างอิงทุกเดือน และจะมีการจ่ายเงินเดือนละครั้ง ตั้งแต่บัดนี้จนถึงกันยายน 65 นะคะ ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้โดยผ่านทางแอปพลิเคชันของธ.ก.ส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วไทยนะคะ อัปเดตล่าสุดประกันรายได้ยางพาราเฟส 3 ล่าสุดวันนี้นะคะ 13 ธันวาคม 2564 เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะได้แล้ววันนี้